สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำพระพิมพ์ใหญ่ของกรุวัดบางลายใต้จังหวัดพิจิตรมาให้ชมกันนะครับมีอยู่5พิมพ์ก็จะมีพระนาคปกหลวงพ่อเงินแป๊ะยิ้มพระเชียงแสนพระอู่ทองและพระสุโขทัยพระชุดนี้เขาเปิดกรุมาเมื่อปี59นะครับตอนที่เขาบูรณะโบสถ์วัดบางลายใต้ใหม่อายุพระนี่ก็คือไม่ทราบนะครับว่ากี่ปีแต่ว่าฝังอยู่ใต้โบสถ์เป็นระยะเวลานานอยู่หลายสิบปีนะครับก็เหมือนว่าพระนะมีการสวดมีการปลุกเสกมีการสวดยัดอยู่ทุกๆปีอยู่แล้วนะเพราะว่าในแต่ละปีเขาก็มีพิธีกรรมต่างๆว่าจะเป็นการสวดปฏิโมกข์การปลุกเสกพระที่ฝังอยู่ใต้โบสถ์ก็มีการปลุกเสกไปในตัวพุทธคุณจะมีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังเพราะว่าพระที่ถูกบรรจุอยู่ใต้โบสถ์เป็นระยะเวลานานจะมีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับจะซึมซับพุทธคุณพุทธมนต์เพราะว่าโบสถ์เราก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับประสบการณ์ก็จะมีกันหลากหลายนะครับที่คนเขาเช่าบูชาไปไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านการงานการเงินโชคลาภก็จะมีกันหลากหลายที่ลูกค้าเขาเช่าไปแล้วเขาเจอประสบการณ์ก็จะไม่เหมือนกันพระปัจจุบันเนี่ยมีการจัดสร้างเยอะมากนะครับปลุกเสกครั้งเดียวเรายังเช่าบูชากันเลยนะครับเปิดให้บูชาอยู่ที่องค์ละ600บาทถ้าบูชาแค่องค์เดียวนะบูชาองค์ละ600บาทมีการจัดโปรก็คือบูชา3องค์แถมให้1องค์คิด 1,800 บาทถ้าบูชา5องค์แถมให้3องค์คิด 3,000 บาท3แถม1 5แถม3อันนี้เป็นพระที่สำหรับตั้งบูชานะจะเอามาขึ้นคอไม่ได้เพราะว่าองค์จะใหญ่กว่าปกติประมาณ2นิ้วนะครับ 2-3 นิ้วความสูงสำหรับตั้งบูชานะครับขึ้นคอไม่ได้เนื้อจะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อทองผสมนะครับเพราะว่าลองล้างเอามาชมเมื่อนานมาแล้วตอนช่วงที่ไปเช่ามาใหม่ๆนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อออกทองเหลืองทองแดงนะผสมกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างแต่ละองค์กันอันนี้จะเป็นพระนาคปกจะได้พระสภาพเดิมๆจากกรุแบบนี้นะมีคราบกรุแบบนี้ บูชาองค์ละ600บาท อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง เขาฝังไว้ แบบนี้เลยนะครับก็คือมันจะมีดินติดอยู่เพราะว่า องค์พระในสัมผัสกับดินโดยตรง องค์จะใหญ่นะขึ้นคอไม่ได้นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินแป๊ะยิ้มองค์ละ600บาทเหมือนกัน ราคาเดียวกันหมดนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง องค์นี้จะเป็นพระเชียงแสน ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน พระเชียงแสน อันนี้เป็นพระอู่ทอง ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน อันนี้เป็นพระสุโขทัย ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน พระสุโขทัยก็จะผอมๆนิดนึง ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตรงหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ พระบางอย่างมีจำนวนน้อยมีจำนวนจำกัดถ้าเราเห็นก่อนแล้วเราสนใจและมีโอกาสก่อน อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ